สวัสดีครับนักเรียนครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนให้เหมาะสมในวันอาสาฬหบูชานะครับ ไปติดตามกันเลยครับ
การทำบุญตักบาตรฟังธรรมเป็นวิถีปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนเพื่อสร้างบุญกุศลให้กับตนเองและญาติผู้ล่วงลับไปแล้วและปฏิบัติเพื่อรำลึกและน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้าเนื่องในวันอาสาฬหบูชาวันที่เกิดพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบครั้งแรกในโลก สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์ให้พุทธศาสนิกชนเห็นความสำคัญทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ด้วยการปฏิบัติธรรม การแสดงพระธรรมเทศนา การทำบุญตักบาตร การเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและประกอบพิธีเวียนเทียน
หรืออานิสงส์ของการที่เราได้มาทำบุญตักบาตรมาฟังเทศน์มาฟังธรรม แล้วก็มาเวียนเทียนเนี่ยมันจะเกิดอานิสงส์มากมายยกตัวอย่างอานิสงส์ที่เราได้เห็นและใกล้ตัวที่สุดนั้นก็คือหนึ่ง ทำให้ตนเองและครอบครัวนั้นมีความสุขกายสุขใจ ประการที่สองก็คือหลังจากที่ได้มา ทำบุญตักบาตรแล้วได้ฟังพระธรรมเทศนาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพุทธศาสนาแล้วก็สามารถที่จะน้อมนำหลักธรรมทางพุทธศาสนานั้น ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันไปใช้ในชีวิตครอบครัวแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการช่วยเหลือ สังคม ช่วยเหลือบุคคลที่ใกล้ตัวช่วยเหลือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยาก
เราได้ทำบุญเนี่ย จิตใจเราก็มีความสุขฉันไม่ถือว่าเข้าพรรษาจะต้องมาตั้มเข้าพรรษาอย่างเดียว ทำตลอด บุญทำทั้งปีลูกทำไม่มีวันหมด
การใช้หลักธรรมเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ยังเป็นแนวทางของมหาเถรสมาคมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่จะรณรงค์ให้ประชาชนนำหลักธรรมไปปฏิบัติด้วยการถือศีลห้าเป็นพื้นฐานเพื่อให้เกิดคุณธรรมจริยธรรมสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
ชาวบ้านได้ทำบุญตักบาตรหรือประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีการสมาทานศีลรักษาศีลห้ากันเป็นประจำก็คือเป็นกิจวัตรเป็นกิจกรรมที่ชาวพุทธได้ทำอย่างต่อเนื่องนั้นก็เป็นการกระตุ้น สร้างจิตสำนึกเป็นการส่งเสริม หลายๆรูปแบบที่จะให้เราได้ตระหนักถึงให้ความสำคัญเนื่องจากว่าสังคมในปัจจุบันนั้น มันมีความหลากหลายในเรื่องของความคิดความเห็นความต่าง แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคน มันทำให้การพัฒนาประเทศก็ดีทำให้การพัฒนาคุณภาพชีวิตก็ดีของคนไทยเนี่ย มันย่อหย่อนมันลดลงไปอย่างน่าใจหาย เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการยกระดับให้คนนั้นได้ตระหนักถึงในเรื่องของ คุณประโยชน์หรือว่าอานิสงส์ของศีลห้ามันเป็นอย่างไร
เป้าหมายการรณรงค์ในปี 2559 ถึง 2560 คือการให้ความสำคัญกับครอบครัว ชุมชน ท้องถิ่น พาบุตรหลานที่เป็นเยาวชนเข้าวัดฟังธรรม เพื่อกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนอยากเรียนรู้ธรรมะ และได้นำไปปฏิบัติเพื่อปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
สนับสนุนโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
นักเรียนครับจากคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้ดูเนี่ยนะครับเราไม่ต้องสนใจในปีพศนะครับแต่ครูอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่จะต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมในวันอาสาฬหบูชาซึ่งมีความสำคัญมากก็คือเป็นวันที่พระรัตนตรัยเนี่ยครบองค์3นะครับพระพุทธเจ้าได้เดินทางไปเผยแผ่ธรรมนะครับให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันจนกระทั่งเกิดพระสงฆ์ขึ้นมาเป็นองค์แรกแล้วก็ครบรัตนตรัยนะครับและในคลิปวิดีโอนักเรียนคงจะเห็นแล้วว่าพุทธศาสนิกชนที่ดีเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับเมื่อถึงวันอาสาฬหบูชานักเรียนจะต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้องด้วยนะครับวันนี้ครูต้องลาพวกเราไปก่อนครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ